ต่อไปนะครับผมจะเป็นในเรื่องของการผูกมัดวัตถุดิบเข้ากับรายการอาหารนะครับผมซึ่ง ตอนนี้เราได้ทำการสร้างวัตถุดิบขึ้นมาแล้วนะครับผมซึ่งวัตถุดิบที่เราได้ทำการสร้างเนี่ยก็มีคือ เนื้อหมูกับน้ำมันหอยนะครับแล้วก็ทำการรับสต็อกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเนี่ยเราจะไปทำการผูกมัดวัตถุดิบเข้ากับรายการอาหารนะครับผมซึ่งวิธีการทำเนี่ยเราจะต้องไปในส่วนของ Inventory แล้วก็เลือกรายการสินค้าที่เราต้องการผูกมัดวัตถุดิบนะครับผมอย่างเช่น รายการประเภทหมู นะฮะหมูผัดน้ำมันหอยเนี่ยอย่างตอนนี้ก็คือมีการผูกมัดวัตถุดิบแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลองลบตัวนี้ไปให้ดูก่อนแล้วก็ทำการผูกมัดใหม่นะครับผม ก็คือหมายความว่าตอนนี้ราคาหมูน้ำมันหอยเนี่ยราคาที่เราขายคือราคาหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเรายังไม่ได้ระบุราคาต้นทุนว่าหมูน้ำมันหอยหนึ่งจานเนี่ยใช้วัตถุดิบ อะไรบ้างแล้วก็ราคาต้นทุนเท่าไหร่นะฮะซึ่งเราจะทำการสร้างวัตถุดิบหรือผูกมัดวัตถุดิบได้เนี่ยเราก็ต้องมาทำการคลิกที่หมูน้ำมันหอยก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดเพิ่มวัตถุดิบนะครับผมเมื่อทำการกดเพิ่มวัตถุดิบเนี่ยก็จะมี dialog โผล่ขึ้นมาเพื่อที่ให้เราทำการระบุวัตถุดิบที่เราต้องการผูกมัดนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการผูกมัดเนื้อหมูครับผม ใช้เป็นกรัมนะฮะอย่างเช่นหมูน้ำมันหอยเนี่ยใช้จำนวนอาจจะใช้จำนวนเจ็ดสิบกรัมนะครับผมฉะนั้นราคาก็จะคำนวณให้เลยว่าจำนวนหมูเจ็ดสิบกรัมเนี่ยราคาต้นทุนอยู่ที่แปดบาทสี่สิบสตางค์นะฮะแล้วก็กดตกลงนะครับผมแล้วก็จะเห็นนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนอกจากหมูแล้วเนี่ยก็จะต้องมีน้ำมันหอย นะฮะเราก็ทำการเพิ่มวัตถุดิบอีกครั้งหนึ่ง แล้วเลือกวัตถุดิบให้เป็นน้ำมันหอยแทนนะฮะ จำนวนใช้ใช้เป็นมิลลิลิตรนะครับผม สมมุติว่าหนึ่งขวดมีหนึ่งลิตรหนึ่งขวดมี หนึ่งพัน มิลลิลิตรใช่ไหมฮะ สมมติว่านี้ใช้ไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับผมก็คือห้าบาทตกลงนะครับผมตอนนี้ก็คือราคารวมกันก็เป็นสิบสามบาท นะครับผมทำการบันทึกเมื่อเราทำการบันทึกเนี่ยเอออีกอย่างหนึ่งนะครับผมข้อสำคัญก็คือเราต้องเลือกตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ทำการเลือกตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ไปตัดสต็อกให้นะครับผมก็คือหมายความว่าเนื้อหมูเจ็ดสิบจำนวนเจ็ดสิบกรัมเนี่ยมันจะไม่ถูกไปลบมันจะไม่ถูกลบกับจำนวนเนื้อหมูที่อยู่ในสต็อกของเรานะครับผมฉะนั้นเมื่อเราทำการติ๊กเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการกดบันทึกด้วยนะครับผมเราก็จะเห็นว่าเห็นไหมฮะราคาหมูน้ำมันหอยต้นทุนอยู่ที่สิบสี่บาทนะฮะแต่ว่าเราก็ขายหนึ่งร้อยบาทนะที่เหลือก็เป็นเรื่องของค่าแรงค่าเวลา นะฮะทีนี้ต่อไปเนี่ยเราลองไปทำการขายดูเพื่อที่จะดูว่า มีการหักสต็อกเข้าไปหรือเปล่านะครับเราลองกลับไปที่ Material ดูนะฮะเราจะเห็นว่าจำนวนสต็อกเนี่ยก็คือ ห้าพัน กับ สองพัน นะฮะทีนี้เราลองไปขายดู นะเราทำการขายสินค้าที่เป็นประเภทหมูน้ำมันหอย นะครับผม แล้วก็ ในกรณีที่มีจานเล็กหรือจานใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำการเบิกอีกทีหนึ่งดูนะตอนนี้เราขายจานหนึ่งดูนะ นี่เราทำการชำระเงิน จ่ายเป็นเงินสด นะครับแล้วก็ไม่พิมพ์ ทีนี้เราลองกลับไปที่ Material ดู เห็นไหมครับผมก็คือแล้วเมื่อเราขายไปแล้วหนึ่งจานเนี่ยมันก็จะลดไปเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบกรัมกับอันนี้ก็คือลดไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเห็นไหมครับผมก็โปรแกรมก็จะทำการ คำนวณให้เราเรียบร้อยเลยแล้วก็ตัดสต็อกให้เราเรียบร้อยเลยนะฮะถ้าเราต้องการเช็คว่าสต็อกเราเหลือเท่าไหร่เราก็สามารถเข้าไปได้ที่เมทของ เขา Material นะฮะแล้วก็ กดค้นหาเห็นไหมฮะตัวโปรแกรมก็จะแจ้งว่ามีรายการอะไรบ้างที่เป็นวัตถุดิบแล้วก็จำนวนเหลือเหลืออยู่เท่าไหร่นะฮะส่วนที่นี้มันก็จะมีในอีกกรณีหนึ่งก็คือจานเล็กกับจานใหญ่ใช่ไหมฮะอย่างเช่นตอนนี้ลาสินค้าที่เป็นหมูของเรานั่นน่ะ ใช้สันคออยู่เจ็ดสิบกรัมแต่ถ้าเป็นจานใหญ่เนี่ยอาจจะใช้หนึ่งร้อยกรัมซึ่งไอ้ขั้นตอนตรงนี้เราจะต้อง ไปทำในส่วนของการปรับปรุงสินค้า นะครับผมก็คือเราจะต้องเอาตัวนี้ออกนะฮะทำเอาตัวนี้ออกผมจะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ผมทำการลดทิ้งไปเลยแล้วก็กดบันทึกนะครับผมแต่ว่าที่เราจะต้องเอาไปเพิ่มคือเราต้องไปเพิ่มในปรับปรุงสินค้าแล้วก็ เราดูก่อนนะครับผมว่า ว่าไอหมูผัดน้ำมันหอยเนี่ยปรับปรุงสินค้าคือเลขใหญ่บวกแปดสิบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปที่ปรับปรุงสินค้าแล้วก็ไปหาเลขใหญ่แปดสิบนะฮะดับเบิลคลิกที่เลขก่อนนะฮะเลขเนี่ยเพิ่มวัตถุดิบเห็นไหมครับเพิ่มเป็นหมู จำนวนเจ็ดสิบ กรัมตกลงแล้วก็ น้ำมันหอย จำนวนหนึ่งร้อยกรัม นะฮะแล้วก็กดโอเคนะครับผมต่อไปก็คือใหญ่ทีนี้ใหญ่เนี่ยหมูเนี่ยอาจจะเป็น หนึ่งร้อยกรัม สิบสองบาทแล้วก็ ใหญ่ เออไม่ใช่ น้ำมันหอย อาจจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผมแล้วก็กดตกลง อ่าเมื่อเราทำการบวกแล้วเนี่ย เราก็กดบันทึกนะครับผมแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเราจะไม่ต้องไปทำการผูกมัดวัตถุดิบในส่วนของตรงนี้อีกนะครับผมทีนี้เราก็ลองไปขายดูนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่าจำนวนสินค้าเราเหลือเท่าไหร่ นะฮะก็คือ สี่พันเก้าร้อยสามสิบ กับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะทีนี้เราลองไปขายถ้วยใหญ่ดู นะฮะก็คือเข้าไปขายสินค้าที่เป็น หมูน้ำมันหอย นะครับทำการคลิกแล้วก็เลือกที่ใหญ่ นะครับกดตกลงนะฮะแล้วก็ทำการขาย เมื่อทำการขายเสร็จเนี่ยเราลองกลับไปดูในหมวดของ Material นะครับผมลองกดค้นหาดูเห็นไหมฮะแล้วก็จะเห็นทุกอย่างก็ถูกต้องก็คือน้ำมันหอยถ้าเป็นจานใหญ่ก็ลดไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลดไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผม แล้วถ้าเป็นเนื้อนะครับผมก็คือลดไป ถูกไหมหนึ่งร้อย กรัมถูกต้องอ่าฮะอันนี้ก็คือในกรณีที่รายการอาหารตรงนั้นเนี่ยมีการผูกมัด การปรับปรุงสินค้าอยู่นะฮะเราต้องไปเพิ่มวัตถุดิบในส่วนของการปรับปรุงสินค้าแทนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ห้ามลืม นะครับห้ามลืมเพราะว่าบางคนก็ไปเพิ่มตรงนี้ด้วย นะฮะซึ่งไปเพิ่มถ้าไปเพิ่มตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำการหักสองรอบครับผมก็คือรอบแรกไปหักในส่วนของการปรับปรุงสินค้าแล้วอีกรอบหนึ่งก็ไปหักในส่วนของการผูกมัดวัตถุดิบในส่วนของหน้านี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสต็อกก็จะไม่ถูกต้องนะครับผมทีนี้ก็จบสำหรับการ ผูกมัดวัตถุดิบเข้ากับรายการอาหารหรือว่ารายการสินค้าครับผม